เรามาเล่าประสบการณ์ชีวิตกันเพื่อน
แอร์เล่าประสบการณ์เสียวลุก <laughs> อะไรเสียวลุกไปเหี้ย
เสียลุกโคตรเหี้ยเลย
แต่ละคร
อย่างเหี้ยเลย
ประสบการณ์เสียวขนลุกไงวะ
อย่างเหี้ยเลยเสียเสียคนเสียอะไรนะ
เสียวขนลุก
เสียคนลุกยังไงวะไอ้เหี้ย
ครั้งหนึ่งมีสองพี่น้อง
มึงพูดดัง ๆดิ
มึงชิปกับเดวเหรอไอ้สัส
ครั้งหนึ่งมีสองพี่น้องเกี่ยว
ชิปกับเดวไอ้เหี้ยอ่า ประสบการณ์ชีวิตนะผม
ไอ้เชี่ยแอมโทรศัพท์มีเน็ตปะ
แบตหมดเลยไอ้เฮีย
โอ้ยควายเฮ้ยชาติหมา
เฮ้ยโทรศัพท์กูมีโทรศัพท์กูมี
เปิดดิเฮีย
เอาทำอะไรอ่ะ
กูจะโทรหาภรรยา
เย่ต่อภรรยา
เอ้ยเมียไปตั้งบ้าน
เมียคนที่เท่าไหร่
คนที่สิบ
โอ้ยังอยู่ในคลิปนะ
รหัสอะไรวะไอ้เหี้ย
เขียน O O N G สองครั้ง
อุ๋งอุ๋ง
เออ นั่นแหละ
อูดอูด
อูนามไง
ประสบการณ์เสียวครั้งนี้มีพี่โอมอยู่ด้วยนะครับ
อะไรวะไอ้เหี้ยเกี่ยวเหี้ย
อือฮึ
ได้เข้าไปในบ้านพักคนคนหนึ่ง
กู คนชราไอ้สัส
โอ้ยโคตรเฮียเลยอะ
ไอ้เหี้ย
เออมึงไงเหี้ย
กลัว
แล้วไงต่อไอ้เหี้ยก็เจีย
เออ
ถามพี่ดีได้ไหมพี่กลับเย็นยังครับ
อ๋อพี่
เกียวหีค่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้แฟนมึงยังมายังเนี่ย
โอ้
แฟนมาแล้วน่ะ
ไม่ใช่ไม่ไอ้เฮียเป็นนาง
ไอ้เชี่ย
การละครั้งหนึ่ง
อือฮึ
ฉัน โคตรเย็นเลยกูไม่อยากกลับเลยว่ะ
แต่จบละครไทย
ไอ้เหี้ยนี่มันเฟซไอ้เราสลับเฟซก่อน
สำหรับเฟซด้วยเฮ้ย
ไอตอง
มีกี่คนอะเราอะ
ไม่ใช่
เรามีกี่คนอะ
ไอพลอย
เรามีกี่คนอะ
ไอ้เหี้ยมึงหาเรื่องให้กูทะเลาะกันเนี่ยไอ้เบนตัดตัดตรงนี้ตัดนะ
เออ ฮะ
ตัดตัดตรงนี้
โอเค
ไอ้เหี้ยแอมหน้าหยอกหยอก
น้องมึงไม่ดูหรอก น้องมึงดูด้วยเหรอ แฟนมึงดูด้วยเหรอ
ไม่
ไม่ดูดิ
กูป้องกันเดี๋ยวท้อง
ฮะ
อะไม่ไม่คนละป้องกัน
มันไม่เกี่ยวกับรับป้องกันเลยอ่ะน้องมึงไม่ดูไม่เหรอ แฟนมึงไม่ดูไม่เหรอมันต้องเกี่ยวไหม
อาจารย์สวัสดีครับ
พูดดิครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
เออเย็นเย็น
ฉากนี้มึงด่าวะ
เฮ้ย
ใครกลัว
แจกหมูทะ
เปล่า แล้วก็ฟังพวกมึงเล่าเรื่องเนี่ย
เราเรื่องที่แล้วคุยกันไปคุยกันมา
มีอยู่วันหนึ่ง มีงูน้อยมา
ใช่
เข้าถ้ำโรคจิตว่ะโอ้ย
อะไรวะ
การละครั้งหนึ่ง
นานมาแล้ว
ใช่
เฮ้ยเฮียเอาอะไรมาติดกูไอ้เฮียเฮียเช็ด เช็ด มึงไม่เช็ดกูกูกูตบละกูตบหน้าทิ่มอ่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้มันขี้นกสดเหรอวะ
ไอ้เฮียมึงเช็ดอ๋อไอ้เฮียแอร์เช็ดเลยสัตว์
เออ
เออเดี๋ยวเช็ดให้
ก็แสงมันมันลดไปไอ้เฮียมันเลยดำไอ้เฮียแอร์เช็ดเอ้ย
ก็เดี๋ยวเช็ดให้ไง
โอ้โหเร็วๆดิเพื่อน
เหมือนรีบอะไอโอไอ้เหี้ยขี้นกก็หอม
โอ้โหไอ้เฮียดูดู
ขี้นก
อีมึงเช็ดดิวิ
อีเหี้ยแย่
ไอ้ไอ้เหี้ยเอาตรงเดิมมาเช็ดมาพ่อมึงเอาตรงใหม่ไอ้สัตว์
แหมอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
พูดนะครับ
เฮ้ยอาจารย์เป็นรดน้ำมนต์ความรักก็เหมือนปลาดุก
เอาอะไร
รู้ว่ามันไม่สุก
ก็กินได้
แล้ว อะ
ใช่
ไอ้เหี้ยมาคนละเว <laughs> คนละทางเลยไอ้เหี้ย
อาจารย์สวัสดีครับ
พูดไปดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
มึงคิดว่ามันจะรับปะวะ
มันเดินอยู่กับผัวมัน
อุ้ย
แจ๊
กูชอบท่า มึงคิดว่ากูโทรหาไอ้มอนมันจะติดวะ
โดนด่า
หลักมันจางก็จะกันไป
เออ ไปยัง
โอ้ยลมเย็นไอ้เหี้ย
เหลือเพียงตัว
โอ้โห ได้ ได้ไฮไลท์ ได้ไฮไลท์เลย
มันปิดแบบหน้าคนเลยนะ
กูเหรอ
ไอโอม
มึงมึงห้ามแต่กูแค่พอกับเจ๊ไอ้แย่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นกู
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยหน้าตามีหนวดทรงโจร
มึงพูดชื่อกูเยอะมึงเป็นเซนเซอร์
ไม่เสียงมึงเขาก็รู้แล้ว
เซนเซอร์ไม่มีใครรู้หรอกไอ้ควาย
มึงยกกระเป๋าไปไหน
มึงรีบเหรอ
มึงไงรีบเหรอ กำลังเย็นๆเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยดูเยี่ยมเป็นได้กูไม่เยอะอ้าเขิน
เงียน
ไอ้กล้องบอกปลาหูตัด
โอมขี้เงียน โอมขี้เงียน โอมหำโดตอน ตอนรอดอ
โก้ไอ้เออ
โอ้มเหี้ยอะไร
ไม่ไม่ได้โยนมันถือโทรศัพท์ไว้จะหล่นเลยก็หล่น
โอมขี้เงียน เฮ้ย มึงส่องกองอันนู้น โอ้ my god โอมขี้เงียน ไม่ใช่เหรอ
เออก็ขวดไงนั่นก็ขวด
ฟันเหลืองเตอะไอ้โชว์กล้อง
นั่นก็บอกไอ้สัตว์